ย
Brianna's Secret Club.
จะลงเหรอคะ ลงไหม ลงไหมคะ
ใครจะเล่นน้ำยกมือขึ้น
ลงไหมคะแองจี้ลงไหม
ใครจะเล่นน้ำยกมือขึ้นก่อนเฮ้ยพึ่ง บ๊ายบายก่อนใครจะเล่นน้ำยกมือขึ้นสองมือเลย
เออทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนทูจ้า
บ๊ายบายจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อน
จุ๊บจุ๊บก่อนเร็ว
ส่งจุ๊บเลยส่งจุ๊บก่อนเลย
เออ โอ้ย
ว่ายเป็นเหรอ ว่ายเป็นเหรอ
ไม่ไหว
จี้ว่ายน้ำเป็นไหมลูก ว่ายน้ำเป็นไหมคะ
อ๋อกอดกอด
ทำไม มันไม่ลุกมันไม่ลุก
ทำไม
มันไม่ลุก มันไม่ลุก
เฮ้ย ลูก
มันไม่ลุก ใช่ไหมมันไม่ลุก
นั่งดีๆหนูนั่งอ่ะหนูนั่งเล่นก่อน
เล่น
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ต้องจุบมา
ส่งจุ๊บก่อนเร็ว
เออ
ส่งจุ๊บอีกทีส่งจุ๊บอีกทีส่ง
เออแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลแอปเปิล
เอ้ย
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราอยู่ที่สระว่ายน้ำนะคะ
แองจี้ก็อยู่ด้วย
สกายเล็กก็อยู่ด้วย และวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกมชิงไข่เซอร์ไพรส์และของเล่นในบอลลูนยักษ์นะคะ มันจะใหญ่มาก แต่ก่อนนะคะเราจะมาเล่นเกมดำน้ำหาของเล่นนะคะ นี่ค่ะ หนูได้ Surprise Egg แล้วก็ slime เลยนะคะ ไว้
สกายเลอร์ จะระเบิด ลูกโป่งนะคะ แล้วดูว่าของอะไรอยู่ข้างใน
โอเคเอาอันนี้ก่อนกินก่อนอันม่วงก่อน
ไปเลย
เขียวสีเขียวเอาม่วงม่วงก่อน
ไปเลย ไม่สกายเลอร์ต้องว่ายลงไปสิครับ
ว้าย
กระโดดไปเลยไม่เป็นไร เราไปปักนะ ปักบอลลูน
ปัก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 
1 2 3 เย
ว้าย้
ได้อะไร
อุ้ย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 มันจมมันจม <laughs> มันจม เดี๋ยวสกายเลอร์ถืออันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่บีไปลงไปเอา
พี่บีดำมาไว้ให้ โอเค
ไว้สกายเลอร์สกายเลอร์อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย What
เบียร์หน้ามานี่ถือให้ โอเค
หนูจะได้
<laughs> ลงไปเลย
Don't get it.
มันคืออะไรเอาขึ้นมาให้ดูด้วยนะ คืออะไรคะ
มันคือโพนี่ค่ะ
โพนี่โอเค
ตอนนี้แล้วนะคะ อันต่อไปสีเขียว
ไปเลยค่ะ ว้าว
ว้าย
ได้อะไรคะ
Magic Ink
Magic Ink
เจ็บเดี๋ยวเก็บอันนี้
หมึกวิเศษใช่ไหมคะ
หมึกพี่สิ่งที่สามนะคะ
ไกเลอร์ไปเลย
สี อันนี้นะคะ
เดี๋ยวต้องไปทางนู้นครับ ไปเริ่มตรงนู้นไกเลอร์ว่ายไปตรงนู้น เอ้ย
อะไรอ่ะ
ได้อะไร
โอ้เดี๋ยวก่อนขอไหว้
หาไม่เจอ
ปั๊บ ใจอยู่โอเค
เจอไหม
เย
มันคืออะไรคะ
้ ไดโนเสาร์กับแคนกับ
กับ ลูกอม
ลูกอม
ใช่
เมื่อกี้ไม่อยากเอานี้
เอานั้นมาให้มามี่ โอเค
อันนี้เอาอันนี้ให้พี่บีมันน้ำ
มา ตามพี่บีบ้าง สกายเลอร์มา
ตาพี่บีนะ
มันน่าจะเอาตังค์ ใส่
I want to get the Kinder Joy. I want to get this Kinder Joy.
<laughs> ว่ายมาไหมว่ายมาไหม <laughs> ง่ายแบบเนี้ยโอ้ ได้อะไร ได้อะไร
Kinder Egg ค่ะ
สีอะไรคะ
สีชมพู
โอ้คิดว่าเดี๋ยวเราไปแกะที่บ้านเนาะ
ค่ะ
โอเค
แกะกันเลย
ต่อ ไปตาสกายเลอร์
แต่สกายเลอร์
ตาสกายเลอร์บ้างแล้ว จะไปหา ไข่เซอร์ไพรส์ เย้
ว้ายเจ็บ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  โหมันแรงมากจนมันเปิดอะ เดี๋ยวไปแกะกันนะคะ
โอเค ไปแกะที่บ้านค่ะ ไหนขอดูหน่อย
นี่ของสกายเลอร์นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวไปแกะที่บ้าน
อะไร อะไรเหรอ ตอนนี้นะคะเราจะไปกลับบ้านแล้วก็เปิดไข่เซอร์ไพรส์แล้วก็ของเล่นนะคะ ทุกอย่างที่เราได้จาก Popping Balloon นะคะ
ค่ะ ที่สระว่ายน้ำเมื่อกี้นะคะ
ค่ะเรามาแกะกันเลย
ก็จะมี Kinder Joy
แล้วก็เอ็นนี้ด้วยนะ คะ
Kinder Joy 2 อัน โพนี่
Disappearing ink
โพนี่อันนี้ แล้วก็มีไดโนเสาร์
Disappearing ink
Magic Ink หมึก Magic Slime
และก็ไข่
ไข่ เซอร์ไพรส์อันนี้นะคะ
ผมก่อน
สกายเลอร์จะแกะก่อนใช่ไหมครับ
แค่นี้
สกายเลอร์แกะก่อนเลยครับ
ใช่เลยครับแม่ด่า
ได้รถ
ได้รถเดี๋ยวพี่บี
ว้า ว
น่าจะมีสติกเกอร์เป็นรถ
จากเรื่องคาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจากเรื่อง Lightning
ผมอยากจริงๆอยากจะวันนี้
อยากได้ใช่ไหมครับ
ตอนอยากโดนแต่ผมจริงๆ
<laughs> ไหนลองดูสิ
ไม่มีตา
นี่สกายเลอร์ได้ตัวนี้
คงใส่สติกเกอร์ไม่ได้นะคะเพราะว่ามันเปียก
สติกเกอร์เปียกไม่เป็นไรค่ะ เรามาแกะของบรีแอนน่าต่อเลย
โอเคค่ะ
น้าได้อะไรคะ Kinder Joy ของผู้หญิง
คินเดอร์ จอยของผู้หญิงค่ะ
มาลุ้นกันว่าบรีแอนน่าจะได้อะไร อันนั้นน่าจะเป็นช็อกโกแลตป่ะอ๋อไม่ใช่
โอ้โหเดี๋ยวมาดูกัน
มันคืออะไรคะ
ขอดูก่อนนะคะ
ค่ะ
โอ้ได้มินิเมาส์
มินิเมาส์อ่ะต่อเลย
โอเคเดี๋ยวหนูต่อนะคะต้องดูว่ามัน
ค่ะ
อ๋อพี่เคนมีอันนี้ด้วย
ต่อยังไง
อ๋อพี่เคสเคยได้แล้วใช่ไหม
อ๋อหนูรู้มันก็ต้องทำอย่างนี้ได้นะคะมันคือแบบว่าที่ใส่แหวน
โอเค
อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้
โอเค
แล้วก็เอามีอันนี้ใช่ไหมคะก็ต้องมีสติกเกอร์
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวขอใส่สติกเกอร์ก่อนนะคะ นี่นะคะใส่สติกเกอร์ตอนนี้หนูต้องใส่สติกเกอร์ของมินนี่เมาส์
ค่ะ โอ้
อันนี้เป็นรองเท้าแล้วก็อันนี้เป็น ตัวนะคะ
ตัวมัน
ตอนนี้หนูจะมาสร้างอันนี้
อ๋อมันเป็นแบบคล้ายๆที่ตั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ตั้ง
อ๋อ เป็น stand
ใช่ค่ะเป็น stand อึ๊บ นี่ไง <laughs> ว้ายหล่น โอเค
เลยให้ใส่
แล้วก็เดี๋ยวต้องใส่เอาวันนี้มาใส่อย่างนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะมันบอกว่ามันต้องใส่ อ๋อ ใส่อย่างนี้
อ๋อ
เย้ ตอนนี้เป็นรองเท้า
รองเท้า
ค่ะ
แล้วก็หนูต้องใส่รองเท้าอย่างนี้
แม่หนูว่ามันเป็น
โอ้น่ารักจังเลย
ตาสกายได้แล้วนะคะสกายเลอร์มันต้องแกะตรงนี้
ไม่คุณได้ ใช้แกะอันนี้
นี่ไงต้อง
อ่ะให้พี่บีช่วยแกะ
ตรงนี้ตรงนี้
เห็นไหมง่ายเลย ได้อะไรอ่ะ
ได้รถ
รถ
รถอีก
เดี๋ยวดูว่าน้องได้รถอะไรนะคะ
คิดว่าผมได้รถอัน
สีดำ
สีดำขอดูหน่อยไหมคะรถอะไร อ๋อ ได้น้องได้รถอันนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ แกะเลยแกะเลยครับ
ผมมีอันนี้แต่ว่ามันฟังเร็ว
อ๋อ มันพังแล้วเอาเนียนใหม่เนาะ ว้าว
ว้าย
<laughs> มันเป็นเหล็กหรือเป็นพลาสติก
คือ
โอ้เป็นเหล็กเลยนะเนี่ย
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนักเหมือนกัน อ่ะลองหมุนดิ ลองเล่นสิ
มันหักอันตัวนี้ ว้าย ตอนนี้เราจะมาแกะสลามผี
เป็นสไลม์ผีสีเขียวนะคะ
สลามผี สี เขียว ว้าย
ว้าว
ว้าว
สลามเอเลี่ยน
ว้าย
ใช่ เป็นน้ำลายเอเลี่ยนค่ะ
อ่ะมันเลยอยู่ในดาว
อู้อะไรอ่ะ
หาที่มันคืออะไร
มันคือ
ลูกกระตาเปล่า
ลูกกระต่า
มันไม่ใช่สลามผีผมมีอันนี้ที่บ้านผมบ้านยาย
ย
เอาล่ะครับ
ใช่มันไม่ใช่สลามผีมันคือตาสลาม
<laughs>
สลามตาแต่ว่าพี่บีคิดว่ามันคือสลามผีนะ
มันคือน้ำลายเอเลี่ยน
ไม่ใช่น้ำลายเอเลี่ยน
มัน
ว้าวน้ำลายเอเลี่ยนนุ่มไหมคะ
อันสลามอัน นุ่มค่ะแต่ว่าเวลาบีบแบบมันจะ
แตกเลย
แตกแล้วก็เลอะเทอะ ก็เลยต้องเล่นอย่างนี้ค่ะ มีโพนี่ไดโนเสาร์นะคะแล้วก็อันนี้ disappearing ink นะคะ ตรงไหนดีตรงนี้ ว้าย <gasps> มันหายแล้ว
โอ้มันเป็นหมึกล่องหนจริงๆด้วย
ใช่อันนี้ด้วย
อันนี้ก็หาย
เย้ไม่โดนด่าแล้ว
<laughs>
นี่นะคะสนุกมากได้เปิด Surprise Egg และก็ไปว่ายน้ำได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้หนูแกะ Surprise Egg อะไรแบบนี้อีกอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มตรงนี้นะคะ
ปุ่มแดงๆ
ปุ่มแดงๆใช่ค่ะบ๊ายบาย
อ้าคัพเค้ก
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนูถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะบ๊ายบาย